สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศครับ พบกันวันนี้ 21 มีนาคม 2568 ครับ รอบค่ำๆ1 ทุ่มเศษๆนะครับ มาแจ้งข่าวพี่น้องอสมครับ เมื่อ 14 มีนาคม 2568 หักฌกสอสมไม่ได้กี่หมื่นคนครับ ชมและฟังรายละเอียดครับ พี่น้องอสมคงจำได้นะครับ วันที่ 14 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมา เขาหักสมาชิกคนละ 389.60 บาท เพื่อไปช่วยสมาชิกเสียชีวิต 974 รายนะครับ ซึ่งเขาหักทั้งหมดจากสมาชิก 1,362,694 คนนะครับ ซึ่งถ้าหักได้ครบทุกคนเลยนี่ 1,362,694 คนนี่เขาก็จะโอนให้ทายาทผู้เสียชีวิต 974 คนนี่ตูมเดียวไปเลย ภายในไม่เกิน 21 มีนาคม 68 โอน 539,626 บาท 82 สตางค์ไปเลยนะครับ แต่ว่าแน่นอนครับ ทุกเดือนก็จะมีการหักไม่ได้ ทำให้ไม่ได้หักทำให้ไม่ได้โอนให้ทายาทผู้เสียชีวิตตูมเดียวเลย จะต้องเป็นการโอนครั้งที่1นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะมีการหักจากคนที่หักไม่ได้แล้วโอนให้อีกภายใน 90 วันนับจากวันโอนครั้งแรกนะครับ เดือนมีนาคมที่ผ่านมาวันที่ 14 มีนาคมก็เช่นเดียวกันครับ มีการหักไม่ได้นะครับ แล้วก็ทายาทได้รับเงินไม่ครบ แล้วก็ยังรอโอนงวดต่อๆไปอีก หลังจากสมาคมเขาหักได้อีกนะครับ จึงจะโอนอีก ไปดูรายละเอียดครับหักไม่ได้เท่าไหร่ครับสำหรับเมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมาครับหักไม่ได้ 25,289 คนครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำครับ ก็คือก่อนหน้านี้หลายเดือนก่อนหน้านี้มีบางเดือน 50,000 60,000 คน 70,000 คนก็มีที่หักไม่ได้ แต่เดือนนี้เมื่อวันที่ 14 มีนาคม 68 ที่ผ่านมาครับหักไม่ได้ 25,289 คน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีก็คือจำนวนที่หักไม่ได้ลดลงกว่าเดือนก่อนๆมากครับ ก็ถือว่าดีครับเดือนนี้นะ ทีนี้พอเขาหักไม่ได้ประมาณ 25,289 คนนี่แหละครับ และเมื่อวันที่ 20 มีนาคมเมื่อวานนี้นะครับ 20 มีนาคม 68 ก็โอนให้กับทายาทผู้เสียชีวิต 974 รายนี่เป็นการโอนครั้งที่ 1 ไปแล้วนะครับ โอนไปแล้ว 529,612 บาท 38 สตางค์ก็ยังได้รับไม่ครบนะครับ ยังไม่ครบอยู่ 10,014 บาท 44 สตางค์คือถ้าได้รับครบเนี่ยจะได้รับ 539,626 บาท 82 สตางค์แต่ได้รับไปก่อนครั้งที่ 1 โอนแล้วเมื่อวานนี้ 20 มีนาคม 68 529,612 บาท 31 สตางค์ก็ยังไม่ครบอยู่ 10,014 บาท 44 สตางค์นะครับ ยอดเงินที่หักได้ จากสมาชิกครั้งนี้หักได้ 98% นะครับยังไม่ครบ 100% ก็ตามหักจากสมาชิกที่ยังหักไม่ได้ต่อไปครับ สมาคมเขาจะตามหักจากสมาชิกที่ยังหักไม่ได้ในเดือนต่อๆไปครับตามหักจาก 25,289 คนนี่แหละเมื่อหักได้อีก ก็จะโอนให้กับทายาท อีกภายในไม่เกิน90วันนับจากวันโอนครั้งแรกครับรอรับเงิน นะครับ ซึ่งการโอนครั้งต่อไปครับเขาก็จะโอนตามจำนวนที่หักได้เพิ่มเติมครับหักได้เท่าไหร่ก็โอนอีกภายในไม่เกิน90วันนับจากวันโอนครั้งแรกนะครับ ก็แจ้งให้กับพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านได้รับทราบ นะครับ เดือนนี้หักไม่ได้ 25,289 คนครับ ทั้งหมดก็คือเรื่องราวข่าวสารนำมาบอกพี่น้องอสมวันนี้ครับ ก็ พบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ